สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ครับผม ขอบคุณท่านชาดานะฮะ คือท่านบอกผมว่าเหตุผลที่จะมาเป็นกรรมาธิการคณะนี้เนี่ยท่านจะมาปกป้องผลประโยชน์ประชาชน กลัวประธานเข้าฝ่ายภาครัฐมากไป <laughs> เพราะฉะนั้น เมื่อได้ฟังแล้วนี่ท่านชาดาสบายใจเป็นเบื้องต้นได้ฮะเรามีเป้าหมายเหมือนกับท่านเลยฮะ มีท่านใดไหมฮะเชิญท่านมานะฮะ
ท่านประธานครับขออนุญาต เพิ่มนิดเดียวครับก็คือจากที่ฟังหลายๆท่านนะครับคิดว่าในเรื่องของการใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์เนี่ยทุกคนเห็นด้วยตรงกันหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดีใจที่ท่านประธานบอกว่าเราคงจะต้องทำกฎหมายให้สำเร็จโดยเร็วนะครับแล้วก็ให้มันมีประสิทธิภาพด้วยแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับก็สร้างถึงความสมดุลนะครับความเหมาะสมในต่างๆในการใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์หรือเศรษฐกิจซึ่งท่านศาสตราจารย์กนกท่านได้พูดเนี่ยผมคิดว่าชัดเจนนะครับว่าในเรื่อง3เรื่องก็คือเรื่องของการทำให้เป็นพืชเศรษฐกิจให้ได้แล้วก็สร้างรายได้ในขณะเดียวกันนะครับเราก็ต้องมีการ สร้างสมดุล ในการที่จะป้องกันหรือความปลอดภัยให้กับเด็กหรือเยาวชนของเรานะครับรวมไปถึงการพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับถ้าในเรื่องของสันทนาการเนี่ยนะครับถ้าเรามีความจำเป็นหรือเราจะต้องปล่อยหรือทดลองอยู่ในระดับหนึ่งก็ขอให้มีมาตรการในการที่จะคุ้มครองดูแลนะครับไม่ให้เกิดปัญหาก่อสังคมในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับและในขณะเดียวกันที่ท่าน ประธานได้พูดถึงนะครับคือเรื่องของอนุสัญญาก็อยากให้คำนึงถึงในจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนนี้ยังไงเราก็ต้องอยู่กับสังคมโลกนะครับว่าสิ่งหนึ่งแล้วก็มีอนุสัญญาอีกฉบับหนึ่งครับท่านประธานที่อยากจะ ด้วยดูด้วยก็คืออนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการลักลอบการค้ายาเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท 1988 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการค้าการขายสิ่งที่เรียกว่าเป็นยาเสพติดถึงแม้เราจะบอกว่ากัญชาไม่ได้เป็นยาเสพติดเราก็พยายามที่จะสร้างกฎหมายขึ้นมาดูแลในส่วนนี้เราก็อาจจะต้องดูคำนึงนิดหนึ่งเพราะว่าในต่างประเทศในเรื่องการขายกัญชาเขายังถือว่าเป็นยาเสพติดแล้วก็อยู่ในอนุสัญญานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราผลิตมาเราต้องการขายไปในต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันสอดคล้องกับอนุสัญญานี้หรือไม่อย่างไรครับขอบพระคุณครับ
งั้นผมฝากท่านรองเลขาปปสในฐานะกรรมาธิการเนี่ยนะฮะ นำข้อมูลเหล่านี้มาให้พวกเราได้ทราบกันด้วยได้ไหมครับเรื่องอนุสัญญาต่างๆเนี่ยเชิญท่านประภัสครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับประพัฒน์ปัญญาชาติรักครับ ผมเคยอ่านเจอนะครับในอนุสัญญา นะครับมี article หนึ่งจำเลขที่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะ quote มาให้ นะครับ23ใช่ไหมที่พูดถึงเรื่องอนุญาตให้สามารถจะใช้ได้ตามวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยที่เป็นอยู่อนุญาตได้ในนั้นจะมีข้อยกเว้นไว้ นะครับครับอย่างนั้นเนี่ย quote ตรงนั้นมาอ้างอิงได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพผมขจิตชัยนิคมกรรมาธิการ ผมขอเอกสารประกอบการพิจารณา ในการทำกฎหมายฉบับนี้ ดังนี้ อันที่หนึ่ง ท่านที่ฝ่ายร่างกฎหมายฉบับนี้ ได้ศึกษา อะไรเพียงใด ในการที่ตัดสินใจเสนอกฎหมายนี้ ศึกษาอะไรผมหมายถึงว่า ธุรกิจกัญชา ในโลกนี้ ในอเมริกาในอะไรในโซนเขาทำกันยังไงเขาทำมานานๆเนี่ยเขาทำกันยังไง แล้ว ในประเทศที่มีกฎหมายเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องกัญชากัญชงในโลกนี้ มีประเทศใด ที่สามารถจะใช้กฎหมายควบคุม ให้มันอยู่ ในสมดุลที่ดีที่สุดระหว่าง การใช้เป็นยารักษาโรค การทำธุรกิจ และการป้องกันสารเสพติด ที่ ไม่ให้เป็นอันตรายกับเยาวชน ขอตัวอย่างกฎหมายประเทศนั้นด้วย แล้วก็แปลมาด้วย เพราะผมแปลไม่เก่ง ท่านก็ต้องแปลมาให้ผม อย่างเช่น จะบอกว่าประเทศนอร์เวย์ เขาทำได้ดีก็เอากฎหมายประเทศนั้นมา อย่างเช่นบอกว่าอเมริกา ก้าวหน้าที่สุด ก็เอากฎหมายอเมริกามาเกี่ยวกับกัญชา แล้วสรุปมาตรการของรัฐบาลด้วยว่า เขาใช้มาตรการควบคุมยังไง ผมขอกฎหมายประเทศสาธารณรัฐประชาชนลาวด้วย มาตรการของรัฐบาลในการดูแล เรื่องเกี่ยวกับกัญชากัญชง ต่างกันไหม ทำไมถึงต้องเจาะจง ที่ สาธารณรัฐประชาชนลาวท่านประธานรู้ไหม ผมได้ยินได้ฟังมา จริงไม่จริงไม่รู้ ว่าสาธารณรัฐประชาชนลาวใช้กัญชา ในการรักษามะเร็งก่อนประเทศไทย แล้วมีหมอประเทศไทยหลายท่าน ที่ส่งคนป่วย มะเร็งของตัวเองซึ่งไม่สามารถจะใช้กัญชาในประเทศไทยได้ เราก็ส่งไปที่ โรงพยาบาล ของเวียงจันทร์ แล้วคนป่วยก็หาย แล้วก็อยู่ได้ ก่อนที่ประเทศไทย จะได้ละจะยอมรับแล้วก็ใช้กันบ้าง ก็เอกสารเหล่านี้ ผมต้องการ เพื่อที่จะเปรียบเทียบในเรื่องกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายที่ร่างท่านประธานอาจจะ มีส่วนหรือไม่มีส่วนแต่ทางกระทรวงสาธารณสุข ที่เสนอเรื่องนี้มาเนี่ย ท่านตัดสินใจเสนอ เพราะอะไร คำว่าเพราะอะไรเนี่ยเพราะ ท่านเห็นว่า มันเป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ มันจะทำให้ประชาชน ได้ประโยชน์ในทางเรื่องสุขภาพ หรือเรื่องธุรกิจ
ที่จริงร่างนี้เสนอโดยพรรคภูมิใจไทย เพราะฉะนั้นฝ่ายราชการไม่เกี่ยวกฤษฎีกาไม่เกี่ยว ผมนี่แหละเป็นคนทำ
ท่านประธานก็หามา
ไม่ผมคือถ้าถามผมนี่อยากถามอะไรถามได้หมดทีนี้ ส่วนเรื่องอยากจะได้ร่างประเทศไหนมันยังไงเดี๋ยวจะให้ฝ่ายเลขาก็ดูครับ ได้เท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าท่านมีของเราอยู่แล้วเอามาให้ผมด้วยช่วยกรรมาธิการก็จะเบา
ผมไม่มี ผมได้ยินข่าว
อ๋อได้ยินข่าวเดี๋ยวลองไปดูฮะไปดู
จะไม่มีท่านให้ฝ่ายเลขาหา
ได้ครับได้ครับ
นะครับ
ฮะแต่เพราะฉะนั้นกฤษฎีกาไม่เกี่ยวฮะเรื่องฝ่ายมันอยู่ที่ผมนี่แหละนะครับขอบพระคุณครับ
อ๋อเป็นร่างของพรรค
ร่างพรรคภูมิใจไทยแล้วอีกร่างของ
ผ่านพรรคเข้ามาสภาเลยใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ผ่านพรรคเข้ามาสภาเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วท่านนายกรัฐมนตรีรับรอง ร่างด้วยรับรองเรื่องว่าเป็นร่างเกี่ยวด้วยการเงิน ก็เข้ามาเรื่องนี้ราชการไม่เกี่ยว เรื่องภาคประชาชนล้วนๆเลย
ถ้าไม่ผ่านกฤษฎีกา มีไหมตัวแทนกฤษฎีกาอยู่นี่
มีฮะหนึ่งท่านฮะ
ท่านก็ไปดู ในฐานะสำนักงานกฤษฎีกา แล้วท่านก็ให้ความเห็นมา ครับในเบื้องต้นก็ขอ
ขอเป็นเบื้องสุดท้ายได้ไหมถ้าเบื้องต้นเยอะขนาดนี้แล้วเบื้องสุดท้ายจะเป็นไงเนี่ย
มันเป็นเบื้องต้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมคิดได้ มันไม่ใช่เรื่องสุดท้ายมันจะมีเยอะมาก
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่ากฎหมายจะออกไปบังคับประชาชน ยังไม่ออกเนี่ยนะประชาชนยังวิพากษ์วิจารณ์ แล้วนักการเมืองหรือสังคมวิพากษ์วิจารณ์ทั้งฝ่ายที่ชื่นชมยินดี ทั้งฝ่ายที่เป็นห่วงเยอะมากท่านประธานก็คงเห็นเขาอภิปรายเฉพาะในสภา เพราะนั้น ก็คิดว่าผมนี่เข้ามา ทำในฐานะประชาชนจริงๆคำว่าจริงๆรู้บ้างไม่รู้บ้างรู้แบบไม่จริง เคยใช้กัญชาใช้แบบชาวบ้านด้วยใช้แบบที่เขาเอามาหยอดหยอดแล้วเมา เมาแล้วตื่นขึ้นมามีประสบการณ์ แบบชาวบ้านจริงๆเพราะฉะนั้นก็ ขอเป็นเบื้องต้นเท่าที่
ขอบคุณครับ
แจ้งไปแล้ว
เชิญกฤษฎีกาครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง